สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตกระบี่ โดยนายสำคัญเพชรทอง ได้จัดกิจกรรมตามโครงการ มหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายวิมลนับทอง ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตกระบี่ เป็นผู้ควบคุมโครงการ เพื่อเป็นการสนองนโยบายของคณะรัฐมนตรี ในหัวข้อเร่งเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศ โดยประกาศให้ปี 2555 เป็นปีมหัศจรรย์ไทยแลนด์ และประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้าร่วมเฉลิมฉลองในพระราชพิธีมหามงคลที่มีขึ้นในช่วงปี 2554 ถึง 2555 ประกอบกับสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันที่เน้นการพัฒนาทางด้านวัตถุมากกว่าจิตใจ ส่งผลถึงสภาพร่างกายของประชาชนชาวไทยไม่แข็งแรงสมบูรณ์ นอกจากนั้นศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยถูกละเลยจากคนรุ่นใหม่จนอาจถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตกระบี่ร่วมกับสถาบันการศึกษาในจังหวัดกระบี่จำนวน 7 แห่ง ได้แก่โรงเรียนเมืองกระบี่ วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ โรงเรียนอุตรกิจ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ โรงเรียนพนมเบญจา โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ และโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม จัดอบรมกีฬามวยไทยให้กับนักเรียนจากสถาบันการศึกษาดังกล่าว รวมทั้งสิ้น 1,200 คน เพื่อร่วมการออกกำลังกายด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ กีฬามวยไทยในวันพฤหัสบดีที่ 9 สิงหาคม 2555 โดยเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลา 14.00 น.เป็นต้นไป ซึ่งในวันเวลาดังกล่าว สถาบันการพลศึกษา 17 วิทยาเขต และโรงเรียนกีฬา 4 โรงเรียนก็จัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายสำคัญเพชรทอง รองอธิการบดีสถาบันประจำวิทยาเขตกระบี่ ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดกระบี่ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ การดำเนินงานโครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ จัดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2555 ณ สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่ โดยสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่ ร่วมกับสถาบันการศึกษาในจังหวัดกระบี่ 7 แห่ง โดยเยาวชนจำนวนทั้งสิ้น 1,200 คน ร่วมกันออกกำลังกายด้วยกีฬามวยไทยเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่ โดยจังหวัดกระบี่ร่วมกับสถาบันพละศึกษาทั่วประเทศ 17 วิทยาเขต และโรงเรียนกีฬาอีก 4 โรงเรียน ร่วมกันออกกำลังกายด้วยกีฬาไทยเฉลิมพระเกียรติพร้อมกันทั่วประเทศ การดำเนินงานโครงการในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากสถาบันการพละศึกษาในจังหวัดกระบี่ได้แก่ โรงเรียนเมืองกระบี่ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ โรงเรียนปลายพญาวิทยาคม โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ โรงเรียนพนมเบญจา และโรงเรียนอุตรกิจ โดยมีความมุ่งหวังที่จะดำเนินงาน โครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ ให้บรรลุประสงค์ของโครงการเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและประสบความสำเร็จด้วยดี เพื่อร่วมแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน มอบเกียรติบัตร พร้อมของที่ระลึกให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรม และผู้สนับสนุนในการกิจกรรมในครั้งนี้ และกล่าวเปิดงานมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ และชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียน อนุบาลกระบี่ โรงเรียนกาญจนาภิเษกในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกระบี่ ท่านรองอธิการ <coughs> บดีสถาบันการพลศึกษาประจำวิทยาเขตกระบี่ ท่านประธานที่ปรึกษาด้านนโยบาย การพัฒนาจังหวัดกระบี่ท่านชวนผู้เข้าร่วม ท่านคณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ นักเรียนและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำหน้าที่เป็น ประธานในพิธีเปิดโครงการ มหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬา ภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ ก็ขอชื่นชม สถาบันการพลศึกษาประจำวิทยาเขตกระบี่ ที่ ได้ริเริ่ม ดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเยาวชนและประชาชน เพราะว่าโครงการนี้เป็นการธำรง รักษาและเผยแพร่ กีฬาภูมิปัญญาไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ประชาชนชาวไทย ขณะเดียวกันก็ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ด้วย ในการดำเนินงานครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม ขอบคุณคณะกรรมการหน่วยงานและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกันทำกิจกรรมนี้ให้ดำเนินไปด้วยดีมีประสิทธิภาพสูงสุด ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานโครงการครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการ ทั้งนี้เพื่อร่วมกันถวายเป็นราชสักการะแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอให้ทุกท่านในที่นี้ได้มีความภาคภูมิใจที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งถือเป็นเกียรติต่อตนเองและวงศ์ตระกูลอย่างสูงยิ่ง ท้ายที่สุดนี้ผมขอเปิดงานโครงการมหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติณบัดนี้ และขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสืบไป ขอขอบคุณครับ
พร้อม เริ่ม
จากนี้ไปนะคะก็จะเป็นทักษะสามสาว
ในวันที่ 9 สิงหาคม 2555 สถาบันการรักษา ได้มอบหมายให้ สถาบันการรักษาทั่วประเทศในวิทยาเขตต่างๆ 17 วิทยาเขตและ 4 โรงเรียนกีฬา ได้ร่วมกันจัด มหกรรม ส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี ซึ่งในปีนี้ ถือว่าเป็นปีมหามงคลที่ได้ ร่วมกันเฉลิมฉลองเพื่อแสดงความจงรักภักดี สถาบันการศึกษาได้มีนโยบายที่จะให้แสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการจัดกีฬาไทยชนิดต่างๆขึ้นมา 3-4 ชนิดกีฬา และก็ได้นำไปฝึกในโรงเรียนต่างๆ หรือชุมชนต่างๆ มาฝึกซ้อมและก็เอาไปเผยแพร่ในชุมชนต่างๆ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านหรือการเล่นพื้นบ้าน ประกอบกับปีนี้เป็นปีการท่องเที่ยวไทย รัฐบาลมีนโยบายที่จะให้มีการจัดกิจกรรมไปทั่วประเทศ ดังนั้นสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่นำโดยท่านสำคัญเพชรทอง ได้อบรมเยาวชนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเข้ามาให้ความรู้และก็นำไปฝึกซ้อมด้วยกิจกรรมมวยไทย และในวันนี้ก็ได้กลับมาร่วมกันเฉลิมฉลอง 80 พรรษาด้วยการแสดงชุดต่างๆ ในสนามกีฬากลางสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่ซึ่งการจัดงานในวันนี้สำเร็จไปด้วยดีสมดังวัตถุประสงค์ที่วางไว้ เพราะฉะนั้นต้อง กราบขอบพระคุณไปยัง รัฐบาลขอบพระคุณไปยังสถาบันการศึกษาที่ ได้คิดโครงการ ดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้กับชุมชนทั่วประเทศได้ ร่วมกันแสดงออกถึงสิ่งที่เพื่อเป็นการอนุรักษ์ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและเป็นเพื่อที่สำคัญที่สุดก็คือแสดงความจงรักภักดีให้กับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถซึ่งเรา ที่สำคัญยิ่งที่พวกเราเคารพรักและบูชา ขอบคุณครับ
สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตกระบี่ ตระหนักถึงความสำคัญ ของการจัดกิจกรรมโครงการ มหกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาภูมิปัญญาไทยเฉลิมพระเกียรติ และถือเป็นหน้าที่เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไปให้แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อที่จะธำรงรักษาและเผยแพร่กีฬาภูมิปัญญาไทยให้เป็นที่รับรู้และแพร่หลายในหมู่ประชาชนชาวไทยสืบไป
กีฬากีฬา